สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีนี่ วันนี้ป้าอ้อย เมื่อวาน <laughs> เราไม่ได้เจอกันเลย ลืมทำคลิปแล้วก็ไปธุระด้วยมันไล่ยากจะมาวันนี้เรามาเจอกันไหมเนาะ แต่วันนี้เดี๋ยวป้าอ้อยก็มีบอนซี่มาแบ่งปันนะจ๊ะวันนี้จะมาชดเชยให้เพื่อนๆทุกอย่างกระทั่งละ150 บาทหมดเลยเพื่อนๆจ้า ใครอยากจะได้ต้นไหนก็เลือกได้สามารถเลือกได้150 บาท ค่าส่งเมาๆที่3กระถาง70 บาทจ้ะเพื่อนๆใครจะซื้อ1กระถางกับ70 2กระถาง70 3กระถาง70เหมือนเดิม4กระถางก็80 <laughs> เดี๋ยวแม่ขาวบอกเองใครซื้อมากซื้อน้อยวันนี้ป้าอ้อยก็ไอ้นี่ ไปดูบอนที่มันยุบยุบมา ใครจะมาว่ายุบแล้วไม่นั่นนี่เพื่อนๆเนี่ยต้นเนี่ย เมื่อจะเป็นไอ้นี้นะ อะไรวะ ซ่องฟังโค้งเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย ไม่ได้ประดูเห็นป่ะเพื่อนๆหัวกระเนา เนาออกไปก็เลือดเท่านี้นะเนี่ยกระทะตะก้อนนี่หัวอย่างนี้เลยนะป้าอ้อยจะบอกให้ แล้วนี้ ป้าอ้อยควักมาให้เพื่อนๆดูนี่มันเน่าเลยนะหัวใหญ่เนี่ยเห็นป่ะถ้าเราไม่ได้ไปดูไปอะไรเข้านี่เพื่อนๆเน่านะจ๊ะทางที่อันเนี้ยตั้งอยู่ข้างนอกเลยนะแดดลอยฝนลอยเดี๋ยวป้าอ้อยดึงขึ้นมาอีก อันนี้คงเป็นลูกมัน ที่มันปั้นไว้นี่เพื่อนๆนี่คือหัวบอน เห็นไหมหัวใหญ่เน่าแต่ที่ล้อก็คือลูกมัน เม็ดเล็กๆอันนี้โอ้อันนี้กากมะพร้าวเนี่ยเพื่อนๆเราต้องคอยดูเนี่ยช่วงนี้ป้าอ้อยจะไอ้นี่เอาบอนซี่นะออกมาไว้ข้างนอกหมดแหละแล้วป้าอ้อยก็จะให้มันยุบหัว นี่ดินหมดสภาพเดี๋ยวเอาไปตากแดดนะจ๊ะ นี่เอาออกนี่เห็นป่ะหัวอันนี้น่าจะเป็นซ่องฟังโค้งป้าอ้อยจำได้หัวใหญ่เนาอันนี้คือหัวลูก ที่เนี่ยหัวใหญ่ใหญ่อย่างนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็ในหัวลูกมันปิ้นออกมาก็ได้มาซ่องต้น นี่เพื่อนๆก็ตัดเนี่ยทิ้งมันไม่สมบูรณ์หรอกแล้วเราปลูกเข้าใหม่เพื่อนๆใครจะไปผ้าเอาไปป้าจอมไปทำอะไรก็ ว้ากันไปอันนี้ใส่ไปก่อน แล้วอันนี้ป้ายชื่อให้ไม่รู้หรอกว่าอะไร นี่คือตั้งไว้ข้างนอกเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ไม่เน่า เคาะเพราะว่าซึ่งฤดูกาลนี้ป้าอ้อยจะย้ายเข้าแล้วก็ไอ้นี้มาไอ้นี้ใหม่นี่เพื่อนๆเฮี้ยนหมดเลย เริ่มเน่าตูดน้อยๆเนี่ยเห็นป่ะแล้วก็ยอดแทงมาอย่างนี้อันนี้คือหัวบอนไม่รู้อะไรนะจำไม่ได้นี่หัวใหญ่อยู่เห็นไหมจ๊ะ ค่อยๆหรือเนี่ยใส่มันรวมกันนี้แหละช่างมัน <laughs> อันนี้กะลาโฮมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกะลาโฮมกัน ว่ามันจะแค่ไหน มันยุบ แล้วก็ดินนี่เห็นไหมเพื่อนๆเราเคาะว่า เรามาดูหัวกะลาโฮมกัน โอ้มีหัวเพื่อนๆมีรากมีงอก กะลาโฮมต้นเล็กเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆนี่เพื่อนๆเห็นปะเขาก็ยังมีนี่มีรากข้าวๆเราจะมาเปลี่ยนดินด้วยแล้วเราก็จะปลูกเข้าไหมถ้าไม่ปลูกหรือจะปาดจอมจะพาชิ้นจะอะไรก็แล้วแต่ ทำไป มาอันนี้กะลาโฮมมีป้ายชื่อเราต้องใส่ไว้แบบนี้จ้ะ อันไหนไม่มีป้ายชื่อเราก็จะไม่ใส่เนาะ อันนี้อะไร อันนี้พันท้ายนรสิงห์ทำไมมันเกิดมาสีดำวะใส่ปลายผิดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก็นะจ๊ะเพื่อนๆจ้าอุ๊ย มันใช้หรือ ป้าอ้อยว่าไม่ใช้แล้วเนี่ยก็มันทำไมนอดำ เคาะก่อนจ้ะเพื่อนๆดิน อันนี้มันไม่น่าจะใช้น่าจะผิดปลายอันนี้ก็คือนี้แหละนี่ปลายนี้ก็มีหัวเล็กๆเพื่อนๆแต่มันเขียนว่าพันท้ายนรสิงห์แต่แบบเนี้ยเป็นซี่แบบนี้มันไม่น่าใช้เนาะป้ายน่าจะผิดพอมันอยู่ข้างนอกอะ พันท้ายนรสิงห์ไม่น่าใช้หรอก อุ้ยเดี๋ยวลองดูไม่แน่เพื่อนๆนี่เนาะมันเพี้ยนพันท้ายนรสิงห์ อันนี้ก็คือต้นเล็กๆซื้อมาตั้งแต่เด็กแต่น้อยเพื่อนๆเนี่ยเห็นปะมันก็มีหัวเท่า ลูกเชอรี่เพื่อนๆใส่ไปนี่ เราใส่ให้หมด อันนี้สุนทรภู่ โอ้โหอันนี้พอเทแล้วล้วงเลยเพื่อนๆจ้า นี่สุนทรภู่ นี่มีหัวนี่เห็นป่ะเพื่อนๆนอเคี้ยวนอตาอันนี้เหี่ยวเหี่ยวเลยไม่ได้โดนหนามเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้ามาเลี้ยงใหม่ปลูกใหม่เพื่อนๆปลูกใหม่ก็คือใส่ดินใบก้ามปู ใส่ดินใบก้ามปูสองส่วนดินหนึ่งส่วนปกตินี่นะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็เอาเข้าฟังไปก็แต่ป้าอ้อยก็อาจจะตะกี้จอมนิดนึงปกติ ป้าอ้อยจะทำแบบนั้นเพราะว่านั่นแหละ มันจะได้โตไวๆอันนี้เชิญธงเพื่อนๆแดดร้อยฝนร้อยทั้งนั้นนะเนี่ยป้าอ้อยไม่ได้เน้นความสวยอันนี้เน้นเอาหัว ไม่ได้เน้นความสวยเน้นเอาหัวก็คือต้นที่เลือดจาก แบ่งปันเพื่อนๆนั่นแหละจ้ะเนี่ยรากเขายังเดินดีเลยเห็นป่ะเพื่อนๆเนี่ยแต่เขาก็มีหัวเนี่ย เห็นป่ะเขามีหัว แล้วเวลาป้าอ้อยปลูกนะป้าอ้อยจะตัดทิ้งเลยนะจ๊ะเนี่ยตัดทิ้งใบที่ไม่สวยอ่ะแล้วปลูกเข้าใหม่เพื่อนๆป้าอ้อยจะทำแบบนี้ เหมือนแบบเราแต่งเศร้าให้เข้าอะไรเขาก็จะได้ดีพอมันสวยป้าอ้อยก็มาค่ายเพื่อนๆไอเดี๋ยวป้าอ้อยจะให้เพื่อนๆดู อันนี้คือคุ้นสั้น ยุบแล้วก็โพ ดึง นี่หัว อันนี้คือคุ้นสั้น นี่ เห็นปะจ๊ะเลี้ยงตั้งแต่เด็กเนี่ยจนเข้ายุบละโพก็มีหัวนะเพื่อนๆเนี่ยเราสามารถทำจำนวนได้แล้วอันเนี้ยขนาดเนี้ย ได้สัก5 ชิ้นก็เอาเหอะเพื่อนๆจ้าคุณสั้นเดี๋ยวป้าอ้อยจะมาทำจำนวนคุณสั้นเนี่ย ไม่แต่กระทั่ง นี่ ใส่ไว้ป้ายชื่ออย่าลืมนะจ๊ะอันไหนที่มันไม่มีป้ายอยู่แล้วก็ปล่อยมันเราก็ไม่เอาเอาที่มีป้าย อันนี้อะไรไม่รู้เพื่อนๆ <laughs> เนี่ย มันจะเน่าอยู่ในดิน เดี๋ยวใส่รวมกันนี่ซ่องฟังโค้ง แล้วอันนี้พระนครนะจะเป็นพระนครอีชิเมโจได้มันกิ่งข้องป้าอ้อย เฮี้ยนหมดเลยเนี่ยเพื่อนๆมันอยู่ใต้ต้นมะขามแหละเดี๋ยวเรามาเทดูกันว่ามันมีหัวหรือเปล่าวะ มันนะจริงๆเลย ยังว่าแต่ก็บอกแล้วเลี้ยงไม่ได้เอาความสวยแต่เนี้ย แต่แดดลอยฝนลอยแข็งแรงดีนะจ๊ะเดี๋ยวป้าอ้อยคลีดูว่า ต้นมัน คือพระนคร โอ้มันมีหัวเพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้องตัดก้านออกแล้วก็มาเลี้ยงเข้าไหม้นะจ๊ะ อ้าว เดี๋ยวเรามาต่อกันนะจ๊ะ <laughs> เมื่อกี้ ไอ้นี้ทาน ใหม่มันหมดพูดไปพูดมาไม่มีเสียงสักงั้นต้องมาทำซ้ำอีก ค่ายบอลเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยจะมีบอนซี่มาแบ่งปันเพื่อนๆคือกระถางละ150 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ เมาได้ที่3กระถาง1กระถางค่าส่ง70 2กระถาง70 3กระถาง70 4กระถาง <laughs> ค่อยว่ากันหากระถางสร้างได้ใครจะสร้างกี่กระถางก็ได้แต่เดี๋ยวค่าส่งป้าอ้อยก็จะข้อเองร่างใหม่แต่ถ้า3กระถางคือค่าส่งอยู่ที่70นะจ๊ะ มาเรามาเริ่มจากต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งมีนามว่านางกากนาซูนจ้ะเพื่อนๆนางกากนาซูนนี่แทงรอดไหมเป็นไม้แยกนอกนะจ๊ะมีหัว150 บาทจ้ะ นางกากนาซูน ต้นที่สองอันนี้ป้าอ้อยไม่มั่นใจไม่รู้ นี่นะจ๊ะแต่เริ่มกัดสีแดงแล้วใช่ปะก้านดำมีลูกหนึ่งต้นเพื่อนๆต้นนี้ก็150 บาทเนาะเพื่อนๆ150 บาท ไม่รู้ชื่อ มีหัวแน่นอน อันนี้ก็ที่บอกป้ายชื่อให้อะไรสักอย่างนั่นแหละจะ150 บาทเพื่อนๆนี่เนาะไม่มีชื่อ150 บาท เพื่อนๆเอาไปเลี้ยง ลุ้นกันเล่นๆอันนี้เศรษฐีสุพรรณเพื่อนๆเศรษฐีสุพรรณ150 บาท150 บาท ต่อไปอันนี้คือนายมั่นปืนยาว นายมั่นปืนยาว150 บาท นายมั่นปืนยาว ต่อไปอันนี้คือมณีจันทร์ มณีจันทร์เพื่อนๆมณีจันทร์สวยนะจ๊ะ150 บาทมณีจันทร์ ต่อไป เพชรบ้านปทุมเพชรบ้านปทุม150 บาทนี่นะจ๊ะเพชรบ้านปทุมดูรักก่อนดูรักซะก่อน ต่อไป ขุนแผนคุณแพนแซ่นสถานจ้ะเพื่อนๆมีลูกน้อยแล้วนี่หนึ่งต้น150 บาทคุณแพนนี่เพื่อนๆ150 บาท อันนี้คือหัวใจมังกรเพื่อนๆหัวใจมังกร150 บาทฟอร์มกอนะมี3ต้นนะจ๊ะ2ต้นถึง3ต้นนะ150 บาทหัวใจมังกร ต่อไป อันนี้คือสุดรัก สุดรักนี่ไม้สวยนะจ๊ะสุดรักใบจะตองอ่อนตองอ่อน150 บาท สุดรัก ต่อไปศิลาเพชรหน้าสวยนะจ๊ะศิลาเพชรไม่ว่าจะหน้าแดงหน้าเขี้ยวสวยหมด150 บาท ต่อไป นางสว่าหะ150 บาท นางสว่าหะ ต่อไปพญาค้อมเพื่อนๆ พญาค้อมดำ150 บาท ต่อไปสุมาเตะเพื่อนๆสุมาเตะ150 บาท มาเตะ ต่อไปลูกไม้ อ๋ออันนี้ลูกมหาเทพเขาบอกลูกมหาเทพ150 บาท ลูกมหาเทพ ต่อไปหม้อจินดา หม้อจินดา150 บาท ต่อไปอันนี้อะไรอ่ะ ชื่ออะไรวะ เดี๋ยวก่อนปอยไปให้ชื่อแป๊บนึงก่อน ป้ายชื่อลบเดี๋ยว ฟืดเดียว มาแล้วมาแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว ชื่อไอ้นี่ เมืองคอนบุรีเพื่อนๆขอโทษทีบอนใบกลมสวยนะจ๊ะ มันมีต้องตัวสวย เมืองคอนบุรีจ๊ะ เมืองคอนบุรี150จ้ะเพื่อนๆจ้า คอนบุรี150บอนใบกลมเนาะนี่150 บาท เทพเทวฤทธิ์เพื่อนๆเทพเทวฤทธิ์150 บาท วันนี้เอามารดจุกๆทดแทนเมื่อวานไม่มา อันนี้ ลนพัก150 บาท150 บาท ต่อไป กระบี่นายร้อย150 บาท เอาละจ้ะเพื่อนๆจ้าวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆเนาะมาบอกเพื่อนๆประมาณนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะใครที่สนใจบอนซี่ป้าอ้อยก็โทรสั่งห้าป้าอ้อยได้ ป้าอ้อยขอขอบคุณ ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนเลยเนาะที่ให้การสนับสนุนป้าอ้อยเป็นต้นมาเลยเรื่อยๆมาตลอดวันนี้ป้าอ้อยก็ ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า